ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่อาจารย์บอก
ครับ ก็เรื่องรูปปั้นของครูกายแก้วใช่ไหมจริงๆแล้วในแง่กทมก็คงต้องดูเรื่องกฎหมายก่อนแหละผมว่าขั้นแรกก็จะได้สั่งการให้ท่านปลัดเมื่อวานละให้ไปดูข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง ในเบื้องต้นนะก็ยังไม่ได้มีเรื่องกฎหมายที่ผิด อะไรนะก็ตอนนี้เท่าที่ดูว่าเป็นที่ในที่เอกชนด้วย แล้วก็เป็นเรื่องความสูงคล้ายๆมันเป็นแค่สิ่งปลูกสร้างเนี่ยแต่ก็ได้ให้ไปดูว่ามีข้ออื่นไหมที่ทำไม่ถูกต้องตามระเบียบต่างๆว่าจะเป็นข้อร้องเรียนของประชาชนอะไรเดี๋ยวท่านปลัดคงรายงานวันนี้ครับแต่ในเบื้องต้นนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่ไปสั่งการเพิ่มเติม แต่ก็ถ้าเกิด มีข้อประเด็นร้องเรียนอะไรผมว่าก็แจ้งไปทางเขตได้นะเราจะรวบรวมข้อกังวลต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูจริงๆพวกรูปปั้นที่คนทำจะต้องก็มีอยู่หลายรูปแบบนะมีทั้งรูปยักษ์รูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั้นในแง่มิติหนึ่งเราคงต้องดูให้รอบคอบด้วยแต่ถ้าเกิดมันเกิดความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ประชาชนก็ขอให้แจ้งเข้ามาได้มีหลักฐานเอาไป
อืม
พิจารณาให้รอบคอบด้วยครับ
ค่ะท่านขาที่ผ่านมาเราเคยมีกทมสามารถดำเนินการกับอย่างง่ายๆคืออย่างทัศนอุจาดอะไรอย่างเงี้ยที่มันอยู่ริมทางถึงแม้จะเป็นสถานที่แต่มันไม่ใช่สถานที่ปิดอะค่ะท่านขาตรงนี้เรามีอำ
คือต้องอย่างที่เรียนว่าคงต้องไปดูกฎหมายให้จริงๆอ่ะเพราะบางทีมันคำนิยามมันก็แตกต่างกันเนาะ
ค่ะ
เราคงทำในขั้นตอนขั้นต้นคือทำเกินอำนาจกฎหมายไม่ได้แต่ว่าในเบื้องต้นคงเป็นเรื่องความปลอดภัย
อืม
ว่ามันมีความปลอดภัยอันตรายไหมจะล้มมาทับใครไหมอะไรเงี้ยนะคงเป็นเรื่องที่ต้องดูแลขั้นต้นก่อนแต่เรื่องความ เกิดให้ความเดือดร้อนรำคาญใช่ไหมเกิดทัศนนียภาพอะไรต่างๆคงต้องคุยแต่เข้าใจว่าตอนนี้ให้ท่านปลัดไปดูกฎหมายอีกทีว่ามีอยู่ตรงไหนไหมที่มันจะมีเรื่องตรงนี้อันนี้ผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดมากแต่เดี๋ยวท่านคงรายงานอีกทีครับเดี๋ยวไปดูแลตรงนี้ให้ว่ามีคนร้องเรียนมาใช่ไหมที่ทำหนังสือเข้ามานะครับ
ค่ะ เราจะมีการพูดคุยกับทางเจ้าของโรงแรมพื้นที่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวคงต้องให้เดี๋ยวเรารวบรวมไอ้ข้อบังคับต่างๆให้ดีแล้วก็คงเข้าไปคุยได้ผมว่าก็ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วก็เดี๋ยวให้ทางผอ.เขตเข้าไปคุย มีจุดประสงค์อะไรไหมแล้วก็มีคนร้องเรียนอะไรไหมนะครับ
อืม
ทางเรามองว่าไงอ่ะ
ค่ะก็คือถ้าจัดเก็บในพื้นที่ปิดมิดชิดอะไรอย่างเงี้ยมันน่าที่จะโอเคกว่านี้อะค่ะท่าน
โอเคครับ ได้เดี๋ยวลองรับไปนะก็อันนี้ก็เป็นข้อบัญชีมาเราอาจจะไม่ดีข้อบัญญัติเพราะสมัยก่อนจะไม่ได้คิดถึงเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้นะเดี๋ยวคงไปดูว่ามีตรงไหนที่เราจะทำมาบังคับใช้ได้ครับก็เดี๋ยวรับไปนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
คือ